ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยแล้วกูหลุดไม่ได้ ช่วยกูด้วย
โอบรอบเลยอ่ะ
เฮ้ย กูให้มันกอดสาว
ไอ้ Man กางเกงกูซาร่าตัว2,000 กว่านะไอ้เหี้ย
แม่ออกไม่ได้
แน่จริงถอดดิ
เอางี้โดนรวบ
โอ้รวบ
เห็นไหม
ขอขูดเลขหน่อยดิ
ติดตูด ช่วยดู
ลงลงลง
เฮ้ย Man โอเคป่ะ ต่อไปเล่นเกมใครกอดโบนัสก่อนชนะ ไม่เอาอย่าอุ้มกูไม่เอา ไอ้เหี้ยอย่าอุ้มกูได้ไหม ต่อไปใครกอดเป็ดก่อนชนะ
มา
แย่
เออ
แย่
เย้ผู้ชนะ
อ่ะแดกเหล้า
ไปแล้ว
ลองหัวลองหัวลองหัว เดี๋ยวน้องหล่น
เย็นแม่พรุ่งนี้เจอกันเฟซบุ๊ก
กูรู้จักมาตั้งแต่มึงปีหนึ่งมึงไม่เคยโหดขนาดนี้
ไอ้เหี้ย Man โหดมาก
มึงไม่เคยโหดขนาดนี้ Man
เออ โอเคจบ
แล้วตาแม่งหลับอยู่ตลอดเลย
อุ้ยเช็ดแม่ ใครเฟี้ยงอะไรมา
อะไรร่วงวะ
ชัวร์เลย
อพาร์ตเมนต์
อ้าวแค่ตา
เอาไปไหนเชียงแมง
ดูแลกันหน่อยดูแลกันหน่อย
พี่ Man
เฮ้ย
อะไร
พี่ผมไม่ชอบให้ใครทำงี้
ช่างแม่งเลยเราก็เสียงดัง
เราเสียงดังเราเสียงดังพี่เราผิดเราผิดเราผิด
แล้วมึงยกกูทำไม
ทำไมนั่ง
อะไรคนละครึ่ง
นั่งนั่งนั่ง
โทษครับพี่
โทษครับ
จบจบเสียงดังได้ต่อขอโทษนะ
ใครเสียงดังอดกินเหล้าต่อนะ เออ ใครเสียงดังอดกินเหล้าต่อ
โยนอะไรลงมา
ขวดน้ำ
น้ำแข็งอะไรพวกนั้น
ช่างมันเถอะพี่นุ่น
แก้วไหนล่ะ
เฮ้ยบ้าบ้าบ้าพี่นุ่นเราผิดเราผิดเราผิดเราเสียงดังเราเสียงดัง
ไม่ได้นั่นอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยมึง Man ต่อยกูดิเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเราเสียงดังเราเสียงดัง
ไม่ใช่บ้านพี่นุ่น
ไม่ใช่มึงไม่ใช่คนนี้
เบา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  เราเสียงดังเราเสียงดังเราเสียงดัง
ไหนแล้วไหน
ไอ้สัตว์คือมันสุกไอ้สัตว์
เบาเบาเบาพี่นุ่น
พี่นุ่นกินเหล้าอ่ะพี่นุ่น
ใจเย็น
เหี้ยนี่มึงไม่เก๋าไง
ไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยอย่าไปทำเลย
ไม่ใช่เก๋าเขาไม่ใช่มึงมึงเก๋า
พี่นุ่นพี่นุ่น
ใครเสียงดังใครเสียงดังแพ้
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
ไปไหน
เธอก็อยู่ส่วนเธอ ฉันก็อยู่ส่วนฉัน